ฤดูกาลกาแฟที่ทุกท่านรอคอย กลับมาอีกครั้งแล้ว บริษัท Siam Coffee Trade จำกัด เปิดร้านรับซื้อเมล็ดกาแฟฤดูกาล หกแปดหกเก้า เราพร้อมรับซื้อเมล็ดกาแฟคุณภาพดี จากเกษตรกรทั่วภาคเหนือ ไม่ว่าจะเป็นผลกาแฟเชอรี่ กาแฟกะลาเปียก กาแฟกะลาแห้ง สารกาแฟ พร้อมตั้งรับในราคายุติธรรม พร้อมตรวจสอบคุณภาพด้วยผู้เชี่ยวชาญ บริษัท Siam Coffee Trade จำกัด เรามีเป้าหมายรวบรวมสารกาแฟคุณภาพจากเกษตรกรไทย เพื่อส่งต่อกาแฟไทยระดับพรีเมียมให้ถึงมือผู้บริโภคทั้งในประเทศและต่างประเทศ Siam Coffee Trade ผู้เชี่ยวชาญด้านกาแฟกะลา สารกาแฟ พร้อมให้บริการแปรรูปกาแฟแบบครบวงจร ตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ ถึงปลายน้ำ หากคุณมีเมล็ดกาแฟต้องการจำหน่าย สามารถติดต่อบริษัทเพื่อแจ้งความจำนงได้ทันที ทางเราจะทำการลงทะเบียนไว้ล่วงหน้า และแจ้งวันเปิดรับซื้อ พร้อมราคารับซื้อทันทีเมื่อฤดูกาลเริ่มต้นในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อย่าพลาดโอกาสดีๆ ที่จะเปลี่ยนกาแฟของคุณให้มีมูลค่าสูงขึ้นไปกับเรา Siam Coffee Trade ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่รายละเอียดด้านล่างนี้เลยค่ะ